สวัสดีครับท่านที่เคารพ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ธุระของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็คือ คันถธุระและวิปัสสนาธุระ โดยจะเน้นมาที่วิปัสสนาธุระ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะขณะนี้ในประเทศไทยของเรานั้น เรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น มีจำนวนสำนักไม่มากนัก วัดของประเทศไทยมีวัดจำนวน 40,000 กว่าวัด แต่มีสำนักปฏิบัติมีไม่กี่พันแห่ง ดังนั้นก็ถือว่าการปฏิบัติของพระสงฆ์ในประเทศไทยนั้น ยังมีสำนักปฏิบัติจำนวนน้อยมาก เรามาคิดกันว่าเราจะทำอย่างไร ให้มีสำนักปฏิบัติมีจำนวนมาก ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าการปฏิบัติเป็นหนทางสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทการปฏิบัติก็คือการนำปริยัติมาปฏิบัติให้เป็นไปตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการปฏิบัตินั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบในการปฏิบัติ นั่นคือมีสัปปายะในการที่จะทำให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาด ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา น่าจะเป็นแห่งหนึ่งที่ให้ความสะดวกสบายแก่พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาที่จะมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพราะว่าด้านทิศใต้เป็นอ่างเก็บน้ำบึงเข้าของตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ด้านทิศตะวันออกเป็นทุ่งนา แต่ก็กลายเป็นที่ขังน้ำมากไปเสียแล้ว ด้านทิศตะวันตกก็เป็นที่ขังน้ำ ด้านทิศเหนือเป็นถนนสี่เลน วงแหวนรอบนอกตัดผ่าน ก็ทำให้มีความสะดวกสบายในการไปมาและในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เพราะสภาพของน้ำจะทำให้เกิดความชุ่มเย็น ต้นไม้ก็ร่มรื่นชุ่มเย็น การไปมาที่มีถนนสี่เลนตัดผ่านก็ไปมาสะดวก ด้วยเหตุนั้น สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาดแห่งนี้ มีจิตมุ่งหมายมีความต้องการที่จะให้เป็นที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งสิ้นถึง 40 ไร่ ถ้าปลูกป่าได้เต็มที่ ถ้าบริหารได้เต็มที่ก็จะเป็นที่สัปปายะ เป็นที่ร่มรื่น เป็นป่าที่ใหญ่ในบริเวณนี้ ซึ่งไม่มีสำนักปฏิบัติที่ไหนในบริเวณใกล้กันนี้ที่มีที่มากถึง 40 ไร่ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นหัวใจสำคัญ แต่นอกจากนั้นแล้วก็กิจกรรมพิเศษก็คือ การอยู่ปริวาสปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ เพราะการอยู่ปริวาสนั้นถือว่าเป็นการชำระสังฆมณฑลให้บริสุทธิ์ เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงแข็งแรง และก็เป็นการปฏิบัติ โพธิสัตวบารมี คือบวชเนกขัมมบารมีของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งอุบาสกอุบาสิกาทุกวันนี้มีจำนวนมาก ที่ท่านมีความต้องการอยากจะแสวงหาบุญบารมีอันถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา การปฏิบัติโพธิสัตวบารมีก็คือบวชเนกขัมมบารมีนุ่งขาวห่มขาว สมาทานศีลแปด อยู่ปฏิบัติธรรม ตามจำนวนเวลาที่พระสงฆ์อยู่ปริวาสก็ถือว่าเป็นการได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในเหตุนั้น เมื่อมีพระสงฆ์มาอยู่ปริวาส มีอุบาสกอุบาสิกามาบวชเนกขัมมบารมี ก็จะมีญาติโยมสาธุชนจำนวนมากที่มาจากที่ต่างๆ ที่เดินทางมาสะดวกสบายอยู่แล้ว ก็จะมาประพฤติวัดมาใส่บาตรทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อจะลงพระพุทธศาสนา เพื่อช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นการแสวงบุญของอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายที่มาใส่บาตร ครับในเหตุนั้น ถือว่าพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนั้น ยังจำเป็นที่ต้องมีสำนักปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และมีสำนักปฏิบัติที่อยู่ปริวาสกรรม มีสำนักปฏิบัติที่ให้ญาติโยมสาธุชนบวชเนกขัมมบารมี ซึ่งจะเป็นการจะลงพุทธศาสนามีความมั่นคงแข็งแรง ในประเทศไทย โดยความ เป็นจริงแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จะต้องมีกระทรวงพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อที่จะให้ รัฐบาลได้เข้ามาดูแลอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิด โดย มีรัฐมนตรีมารับผิดชอบ และนำเรื่องราวข่าวสารของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เข้าไปชี้แจงแถลงไขในคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีซึ่งส่วนมากก็จะเป็นชาวพุทธจะได้รู้เรื่องว่าศาสนาของตนนั้นเป็นอย่างไร ควรจะทนุบำรุงอย่างไร ควรจะนำพระพุทธศาสนานี้มาใช้ประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างไร ประเทศชาติของเราจะเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้วย หลักการของพระพุทธเจ้าคือศีลธรรม และหลักการของการพัฒนาก็คือพัฒนาความเจริญด้านวัตถุ และจิตใจก็จะต้องเป็นของคู่กันไป ไม่ใช่ต่างคนต่างแยกกัน ถ้าประเทศไหนก็ตามที่มีความเจริญด้านวัตถุและด้านจิตใจมีความเจริญไปด้วยกัน ประเทศนั้นจะเป็นประเทศที่เจริญสมบูรณ์ที่สุด นอกจากนั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่ เรายังถกเถียงคาใจกันอยู่ก็คือเรื่องพระสงฆ์รับปัจจัยหรือรับเงินรับทอง ถ้าเรามีธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทย พระสงฆ์ ก็จะมีที่ เก็บเงินเก็บทอง คือธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทย และเวลาอุบาสกอุบาสิกาทำบุญทำกุศล จะไม่ต้องใช้ปัจจัยคือเงินถวายพระสงฆ์จะใช้เป็นตั๋ว เงินของ หรือใบปรณาของธนาคารถวายพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะเอาใบปรณานั้นไปใส่ธนาคาร แล้วก็ทางธนาคารหรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติหรือกระทรวงพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็จะมีแอปพลิเคชันให้พระสงฆ์ใช้ ให้รู้ว่าในธนาคารนั้นตนเองมีเงินที่จะจับจ่ายใช้เพื่ออะไร โดยไม่จำเป็นต้องจับปัจจัยหรือจับเงิน จับแต่ตัวเลขที่จะจับจ่ายใช้สอยในระบบของแอปพลิเคชัน ต่อไป ด้วยเหตุนั้นก็ผมเห็นว่าเรื่องธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทยมีความจำเป็นต่อการ อาจารย์ลงสนับสนุนพระวินัยของพระเจ้า ให้ไม่ให้พระสงฆ์มีมลทินเรื่องปัจจัย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในขณะนี้ที่ถกเถียงกัน เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธควรจะมีความคิด ในการที่จะทำให้พุทธศาสนาเข้มแข็ง ก็คือมีกระทรวงพุทธศาสนาแห่งชาติ และมีธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทย ครับ วันนี้ก็ขอพูดในเรื่อง การปฏิบัติ ของสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆที่จะมีขึ้นในประเทศไทย และการปฏิบัติของรัฐบาลที่จะมีต่อพระพุทธศาสนาว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไร เพื่อ อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อุปถัมภ์บำรุงเฉพาะในตราไว้ในรัฐธรรมนูญเท่านั้น วันนี้พูดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับ ใส่บาตร พระเจ้าโมทนาสาธุครับ ใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับ ใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับ ใส่บาตรพระเจ้าโมทนาสาธุครับ